งานนี้ของริว
ครับ
ขอพูดนิดนึงเพราะว่าผมได้ข่าวมาจะเกิดขึ้นแล้วงานอะไรเกี่ยวกับ
ใช่
พิธีขอขมา
พิธี
พิธี
กรรมสำหรับคนที่ไปเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง
ค่ะ
อันนี้มันยังไงมันยังไงมันยังไง
จะ จัดเป็นครั้งสุดท้ายที่จะไม่มีการจัดอีกแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมคือพิธีขอขมากรรมนี้เนี่ยเป็นพิธีที่จะเปิดโอกาสให้คนที่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะให้เงินสนับสนุน
ค่ะ
ทำเองอะไรก็ตามเนี่ยให้เขาได้มีโอกาสสารภาพบาปเหมือนในศาสนาคริสต์ก็คือ
อือหือ ค่ะ
อืมอืมอืม
สารภาพบาปต่อหน้าพระ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ถือว่ายากมากเพราะการจะจัดพิธีนี้ได้เนี่ยผมต้องทำจดหมายกราบเรียนไปถึง
ค่ะ
ท่านสมเด็จเจ้าพระคุณเพื่อให้ทางวัดและคณะสงฆ์รวมถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยเข้าใจแล้วก็ได้รับอนุญาตถึงจะมีการจัดได้อย่างถูกต้อง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณลิงขอถามหน่อยนะคะเกี่ยวกับการทำแท้งและถ้าแท้งเองโดยธรรมชาติเกี่ยวด้วยไหมคะ
ครับ ไม่ถือว่าเป็นการทำแท้งครับคำว่าทำแท้งเป็นกรรมคือมีแค่เจตนาเดียวครับก็คือผลของการเจตนาฆ่า
อ๋อ
อื
แต่ถ้าเกิดแท้งเองหรือว่าสุขภาพไม่ดีเดินไปแล้วลื่นล้มโดยที่
ม
ค่ะ
คุณไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่เอาเขาไว้อันนี้ถือว่า
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องกับการทำแท้ง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเมื่อทำพิธีขอขมากรรมแล้วมันจะดีขึ้นยังไงอะคะ
มันไม่สามารถดีขึ้นได้ครับแต่พิธีขอขมากรรมก็เหมือนในคริสตศาสนาก็คือเป็นการให้เขาได้สารภาพบาปเพื่อที่อย่างน้อยเขาจะไม่ทำบาปเรื่องนี้อีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการขอขมาจึงสำคัญมากคนที่จะเข้าร่วมได้เนี่ยค่อนข้างยาก
ค่ะ
ค่ะ
จัดที่ไหนครับวันที่เท่าไหร่ครับพี่ริวฝากเลย
ในประเทศไทยนะครับวันที่ 12 ธันวาคมที่วัดสระเกศนะครับผมส่วนภาคใต้นะครับที่หาดใหญ่นะฮะวันที่
ค่ะ
14 กุมภาพันธ์ 2559 ส่วนใครที่อยู่ในต่างประเทศนะครับก็มีอีก2ที่สุดท้ายนั่นก็คือที่ลอนดอนนะครับที่ประเทศอังกฤษนะในวันที่
ค่ะ โห
27 กันยายน
ค่ะ
แล้วก็ที่อเมริกาอาริโซนานะครับก็วันที่ 12 มกราคม 2559 ครับผม
ค่ะเอ๊ะคุณริวขอถามอีกหนึ่งคำถามคือมีรุ่นน้องเนี่ยประมาณ2
ค่ะโอ้
คน
ค่ะ
ตั้งท้องแต่ไม่รู้ว่าตัวเองท้องแล้วทานยาแก้สิว
ค่ะ อืม
แล้วไปหาคุณหมอเนี่ยหมอบอกให้เอาออกเพราะออกมาเนี่ยจะไม่ปกติ
ครับ
สรุปสุดท้ายก็คือต้องเอาออก
อืม
ครับ
แท้ง
อยากจะรู้ว่าอย่างเงี้ยถือว่าบาป
ผิดไหม
บาปไหม
ไหมคะผิดไหม
ไม่ผิดครับเพราะว่าเราต้องดูกฎหมายก่อนกฎหมายในบ้านเราเนี่ยมีการยกเว้น2กรณีในการที่จะทำแท้งได้1คือถูกผู้อื่นข่มขืนที่ไม่ใช่สามีของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
คุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินจะเอาลูกไว้หรือไม่เอาลูกไว้ได้
ค่ะ ค่ะ
กรณีที่2คือแพทย์วินิจฉัยแล้วว่าเด็กคนนี้ถ้าเกิดมาแล้วร่างกายเขาจะไม่ครบ32ประการ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายสามารถทำแท้งได้ครับแต่ถ้านอกเหนือจากประเด็นนี้ไปนะนั่นถือว่าเจตนาฆ่าเขาหรือไม่ต้องการชีวิตเขาไว้อันนี้ถือว่าเป็นบาปครับแต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ใน2กรณีนี้แล้วถ้าในใจยังรู้สึกว่าไม่สบายใจกับการทำร้ายชีวิตลูกตัวเองจะเข้าร่วมพิธีนี้ได้เช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
อันนี้เราก็ได้รับข้อมูลที่น่า
ครับ
ดีเลยโอ
สนใจ ที่อาจจะไม่ทราบมาก่อนในเช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งคุณริวที่
้ ค่ะ
ครับ
แวะมาดูคลิปให้กับเราและกุ๊บกิ๊บด้วยในเช้าวันนี้ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอับคุณค่ะ
บ
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย